กลับมาแล้วพี่น้อง หลังจากหายไป 2 วัน เดินทางลงท่าปางทอง เฮาก็ขึ้นมาพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สวัสดี FC บ่าวแป๊บ สาววันทุกคนพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศ หลังจากที่เฮาเดินทางลงท่าปางทอง 2 มื้อพี่น้อง กลับขึ้นมา ก็มีสีแปลกหูแปลกตาอยู่มาในนี้ <laughs> คือมีฮ้านน้อย ฮ้านเหลืองสองฮ้านหวา ฮ้านหนึ่งกำลังสิเริ่มพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้อยู่บ้าน 2 มื้อกลับขึ้นมาก็ต่างอยู่
อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปใช่ไหม
ใช่ <laughs> กลับมาบาดนี้มีฮ้านน้อยตั้งอยู่พี่น้อง ฮ้านอีหยังนี่แสง ฮ้านอีหยัง ฮ้านเจ้าบ่ สาขา 2 บ่นี่นะ <laughs> อันนี้เป็นฮ้านสาขา 2 โอ้ แสงเปิดฮ้านสองฮ้านพุ้นพี่น้อง ฮ้านสาขา 2 โอ้
ช่วยอุดหนุนนะคะ
สาขา 2 นี่เปิดขายหยัง บ่แสง
สบายดี
บ่ สาขา 2 นี่เปิดขายหยัง
เปิดร้านส้มตำนะคะ
เปิดร้านส้มตำพี่น้อง โอ้
อร่อยค่ะ ไม่ใช่ของสาวแสง
แสดงว่าของสาวแสง
ของสาวแสงเบิดงบไปแล้วค่ะ
ฮ้านตำ
สาวลอย
สาวลอยพี่น้อง กำลังสิดำเนินการ
ร้านที่ 2
ฮ้านน้อยๆ เป็นฮ้านที่ 2 ฮ้านที่ 2 ในหมู่บ้านพี่น้อง ฮ้านสีอันส้ม สีเหลืองๆ นี่นะ แต่ว่าฮ้านหลังนี้กำลังสิย้ายไป ฮ้านหลังนี้สิบ่ได้อยู่ในนี้แล้วพี่น้อง
ย้ายลงเฮือนอีแม่เฒ่าแล้ว
ได้ยินแต่ว่าสาวแสงว่าสิย้ายฮ้านพี่น้อง
มื้อนี้เฮาก็สิไปเตรียมการเนาะ
มื้อนี้ก็สิไปหาเกียมสถานที่ เป็นหยังคือสิย้ายแสง
เฮาบ่ได้เฮ็ดเค้กเด้ สิไปเฮ็ดกิจการใหม่
อ๋อ
อยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว
สาเหตุที่นางอยากย้ายออกก็คือ แบบว่าสิลงไปพุ้น
มีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
สิเฮ็ดเค้กพี่น้อง
เอาสิถือตู้เค้กมาเลยเด้บัดนี้
อ๋อ
เฮาก็สิอยู่เฉยบ่ได้เลยเด้ <laughs> เฮาต้อง
สิใช้ในวิธีทางสองทางพี่น้อง ขายน้ำแล้วก็เฮ็ดเค้ก
บ่ได้แล้ว ขายแต่น้ำซื่อๆ
แม่น
ต้องหา
ต้องหาสองทางเด้ อีกอย่างก็เปิดอยู่นี่ก็ปล่อยให้สาวลอยเปิดซะพี่น้อง เพราะว่ามันเสียนั่นกัน
สะดวก
แม่น มันก็สะดวกสาวแสงแน่ อีกอย่างก็
ของเฮาเฮ็ดนะมันอยู่พุ้น
แม่น
อู้ ขี้ฝุ่น
เปิดกิจการแข่งกันแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ มีทั้งฮ้านตำ มีทั้งฮ้านน้ำ
บ้านเฮาน่ะ อยู่ลุ่มก็มีฮ้านเลยเดี๋ยวนี้นะ
อยู่ไส
อยู่หั้นข้างเฮือนอันบ่าวสร้างนี่ อยู่ใต้น่ะ
หั้นนะ
เออ ฮ้านอะไร
เปิดแล้วบ่
มีสามฮ้านแล้วเด้อบ้าน
คือว่าลาวสิเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวบ่
เปิดกับมีแบบฮ้านค้าแบบนี้แหละ
เออ
ขายทุกอย่างแล้วว่าอันนั้นน่ะ
ขายของทุกชนิดพี่น้อง ขายของชำ
เอาแล้วนะ บัดนี้เราต้อง
แล้วก็ เป็นพวกก๋วยเตี๋ยว คือว่าได้ยินลาวเว้าอยู่พี่น้อง ปาด อยู่ในบ้านนี่มีอยู่ฮ้านค้าอยู่เทิงหนึ่ง
กี้นะฮ้าน
ฮ้านสาวแสงก็อยู่ลุ่ม แล้วก็ฮ้านสาวลอย โอ้ สี่ฮ้านเลยเด้อ
บัดนี้สี่แล้วเด้อ
สี่ฮ้านแล้ว ตะกี้มีแต่สองฮ้าน
หาอาชีพเสริมแล้ว
เอา ก็แล้วแต่ไผสิมา สิหมานพี่น้อง ไผสิขายได้กว่ากัน ขึ้นอยู่กับลูกค้าของแต่ละคนพี่น้อง แต่ว่าขายก็บ่ได้ขายคือกันดอก ขายคนละแนวพี่น้อง คืออย่างสาวแสงนี่ก็
เขาก็ขายน้ำ
ขายน้ำ เฮ็ดเค้ก ขายขนม แล้วก็ขายของเย็นเป็นพวกอันนี้พี่น้อง พวกดีโด พวกอันนี้แหละ แล้วก็ไข่นะจ๊ะ ของสาวแสง แต่ว่าเพิ่นสิได้ย้ายออกแล้วพี่น้อง สิลงไปเตรียมสถานที่อยู่พู้นแหละ เฮือนคุณยาย แต่ว่าอยู่นี่ก็สิเป็นของสาวลอยพี่น้อง เอามาตั้งไว้เรียบร้อย ฮ้านน้อยๆ เป็นฮ้านตำพี่น้อง
แดดส่อง
แล้วแต่ไผสิหมานเนาะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาการหาเงินก็จั่งซี้แหละ คันได้มีผู้หนึ่งปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขึ้นก็แข่งกันขึ้นมาโลดได้พี่น้องเอ้ย
เริ่ม
แม่น
แล้วแต่ดวง
แต่ว่าฮ้านที่เขาเจ้าเคยเปิดมาก่อนก็เพิ่นย้ายไปแล้ว
เจ๊งไปหลายฮ้านแล้ว
เพราะว่าคนเปิดฮ้านนำบ้านเฮานี่ ถ้าขายแต่ของเป็นพวกของกินของใช้นี่ พวกของเล็กๆน้อยๆนี่บ่ได้ขายพี่น้อง
บ่มีอาชีพเสริม
แม่น เฮาต้องหาแบบสิ่งที่แปลกใหม่ที่คนมักหั้นนะ คืออย่างสาวแสงนี่มาก็เปิดฮ้าน เปิดเป็นฮ้านขายน้ำ เพราะว่าตะกี้มันบ่มีฮ้านขายน้ำนี่พี่น้อง
ยังบ่ทันมีเด้อ
แม่น มีแต่สาวแสงเปิดคนเดียว ต่อมานางก็เฮ็ดเค้ก ลูกค้าก็หลาย แล้วก็แถวบ้านอีกบ่มีผู้เฮ็ด
ก็ได้อย่าง
แม่น แล้วอีกอย่างคนก็สั่งพร้อมอยู่เด้พี่น้อง สั่งตลอดอยู่
เพราะว่ามันเป็นเขตใกล้เลย
ออเดอร์เค้กของนางเข้าตลอด เพราะว่าอยู่นี่ซ้ำว่าเป็นใจกลางเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ เฮ็ดทางใหม่เขาเจ้าคือแล่นขนาดแท้ เขาเจ้ามาเกตทางพี่น้องสองมื้อ แต่ว่าแล้วแล้ว
เอาเขตใหม่ดิ
กลับมาบัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเบิดแล้ว
เอาเขตใหม่เลย
เขาสิถมบ่บัดนี้
เก็บเงิน
เขาเจ้าเกตแล้วก็สิเอาพวกรถจกแบบพี่น้องรถแมคโครน่ะ มาจกเอาดินมาถมหน้าเทิงมันถ้าถมแล้วนี่มันก็สิแบบว่า มันก็สิได้อันความสูงของหนทางน่ะมันบ่ต่ำเวลาฝนตกมันก็นานมุ่นพี่น้อง
เจ้า ใส่ไปก่อน
แต่ว่าอันนี้เกตให้ใช้ทางไปก่อน แต่ว่าเกตน่ะเป็นขี้พุ่นเด้ทางขึ้นปากช่องป๊าดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย โคตรขี้ฝุ่นทรมานแห้งบัดนี้พี่น้องเอ๋ย
ซ้ำว่าเกตให้รถเขาแล่นซ้ำว่า
รถใหญ่นั่นสิ
เขาแล่นเฮาบ่ได้พ้อนลงมาเมื่อวานนี่กับสาววันป๊าดนั่งรถขึ้นมาจนเมื่อยพี่น้อง
มีรถ ถ้าเบิ่งเอารถกัน
แต่ว่าได้ยินข่าวๆก็ เก็บพวกรถใหญ่นี่ เงินละ 2,000 พู้นเด้
1,100บ่แม่นบ่
1,100 2,000นี่แหละ
มันมีรถใหญ่นะ1,100
รถจักรก็เงินละ 500
ลืมบอกอีแม่
แต่ว่าเขาจะสิเก็บ
ลืมบอกอีแม่นะว่า
อันนั้นพี่น้อง เก็บเงินเฮ็ดทาง
พอเดทมาส่งเอ้ยลืม
อะไรคือบ่ได้เข้าโรงเรียนอันนี้นะ
ไปเซ็งเฮียนเก่ง
ไปเซ็นโรงเรียนเก่ง มื้อนี้บ่เห็นเด็กๆพี่น้อง
มื้ออื่นจะบ่เข้าเลย
เขาเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียน มื้ออื่นเข้าอยู่
บ่
มื้ออื่นก็ยังบ่ได้เข้าอยู่
อาดิโดแสง
แป๊บนึงละ มื้อนี้เอ่ยอาการบ่ดี
ลูกค้าก็เข้าร้านอยู่พี่น้องเอ้ยว่าแต่เปิดบ่ได้ยากดอก
ศีรษะวิงเวียนศีรษะยังไปแห้งบ่ได้
ลูกค้าสาวแสงกัน หลายอยู่ สาวแสงจะย้ายร้านแล้วนะทุกคน รอลุ้นว่าลงไปพุ่นสิได้ขายดีบ่ อยู่นี่ก็สิเป็นของ
อุดหนุนด้วยนะคะ
สาวลอยร้านขายตำพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตำหยังแหน่ ป๊อดพี่น้อง ไงกุ้มกุ้มกุ้มขึ้นมา รถแก่หินแก่ทรายเขาเจ้าแล่นโคตรง่ายเลย พุ่น เขาเจ้าลงเอาหินเอาทรายแต่เช้า รถจักรที่นำหลังขึ้นมาน่ะ จนบ่เห็นพี่น้องเอ้ย พุ่น สังเกตเบิ่งรถจักรไล่หลังจนบ่เห็น เฮ็ดทางดีก็จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายสิเป็นพวกรถใหญ่เขาเจ้าแล่น แล่นแรงแล่นไว ผักหญ้าตามสวนก็งามอยู่เด้อพี่น้อง ปลูกไว้หน้าบ้าน นี่ พากันปลูกไว้ตามเงาไม้นี่ ห่านน้อยๆพี่น้อง ห่านขายตำสาวลอย จะเปิด แล้ว ຮ້ານสาวแสงน่ะกำลังสิเจ๊ง บ่แม่นตัวนี้
เฮ้ย กำลังจะลงใหม่ค่ะ
<laughs> สิย้ายแล้วพี่น้อง บอกหัวหน้าแล้ว
บอกแล้วค่ะ
บอกหัวหน้าเรียบร้อยพี่น้อง บอกบ่าวหมีแล้ว เปิดใกล้กันก็ได้สิว่าแย่งลูกค้ากันพี่น้องเอ้ย ต้องลงไปแข่งกันอยู่คนละทีปโลด เอาดวงวัดดวงโลดว่าไผสิหมานพี่น้อง
เฮาก็สิไปเฮ็ดเมนูใหม่เด้อ บัดนี้เฮาย้ายลงไป
เฮ็ดอิหยังอีก
ว่าเฮาต้องอยู่กับสถานที่ที่เมนูนั้นเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องจ้ะ
อ๋อ
รอลุ้นค่ะ ว่าอยู่นี่เฮาแบบ มันอยู่ไกล อุปกรณ์เฮามันมาเฮ็ดบ่ได้นะ เฮาก็เลยแบบ ไปหั้นมันก็สิสะดวกเนาะ
อีกอย่างนะพี่น้อง อยู่ในนี่นะมันขนขึ้นมาได้เฉพาะแต่แนวจำเป็น ของที่อันยังแบบว่าที่เฮาเอามาใช้เล็กๆน้อยๆนะ มันขนมาบ่ได้ มันต้องได้เก็บ ค่ำมาแล้วก็คือเก็บลง คันลงไปพุ้นน่ะ ไคแน่มันติดเฮือนพี่น้อง
กับเฮือน
แม่น อยากได้หยังก็ย่างเข้าเอา อีกอย่างก็ขนมพวกอันนี้เฮาก็เก็บไว้อยู่เฮือนได้ เวลาเขามาซื้อก็เอาเข้าให้เขาเจ้า สาวแสงก็เลยแบบว่าอยากย้ายพี่น้อง ย้ายลงลุ่ม
มันก็สะดวกเนาะ ได้
แม่น
แม่เฒ่านำ แล้วก็เวลาเฮาไปหั้นไปนี่บ่มีคนเฝ้าก็อันแม่เฒ่าเบิ่งให้นะคะ ไปส่งน้ำส่งใน เอาน้ำแข็งก็
แม่น
สบายเนาะ
เพราะว่าอยู่พี้น่ะ เวลานางสิไปเอานั่นเอานี่ หรือว่าไปส่งน้ำนะ ต้องได้เอิ้นคนมาเฝ้าให้พี่น้อง
ตะกี้สาวร้อยพันสิเปิดดีค่ะ
วันนี้ย้ายลงพุ้นก็สำบาย
ไปเบิ่งแม่เฒ่านำบัดนี้
แม่น คุณยายก็อยู่ลุ่ม อีหยังก็คือสิได้เก็บลงเบิดพี่น้อง ตู้ตี้ เดี๋ยวรอเบิ่งพุ้นแหละ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์
ว่าสิได้ย้ายมื้อใด
แม่น เพราะว่ายังสิได้ลงไปพุ้นก็ต้องได้ไปจัดสถานที่อีก ยังสิเทพื้นอีกอยู่เด้พี่น้อง เทเป็นพื้นคอนกรีตชันบ่ได้แล้วมันง่ายขี้ฝุ่น
มันตั้งฮ้านบ่ได้เด้
แม่น อีกอย่างก็
ยามหนาวมันสิล่มเด้อ
ช่วงนี้มันลมแน่ แล้วก็อีกยามหน้าผัดดินมันสิล่มเด้พี่น้องบาดนี้
แม่น มันเป็นดิน
มันฝนตกมันอันนั้น มื้อนี้ก็สิพากันพุ้นแหละ สิย้ายกกอีหยังก็แสงอ่อน กกมะฮุ่งบ่
กกมะฮุ่งนี่แหละ
กกมะฮุ่งคุณยาย สิให้เขาก้นออกให้พี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันพุ้นแหละบัด พากันลงไปจัดสถานที่อยู่พุ้น ขี้ฝุ่นขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หยุดลมแล้ว คือสิลมบ่แฮงปานใดดอก
โอ้ย อย่าเว้า อย่าเว้า บ่ทันมาบ่จัก
บัดสวยบ่
นี่นะ คู่มื้อนะ มาคู่มื้อ
บัดสวยบ่จักสิมา
สวยๆ น่ะ อยากลอย
บ่ได้ เขาว่าแดดแจ่มๆ นั่นนี่ คือว่าสิไคอยู่
สาธุ สิได้ขาย สิได้ขายมา
แต่ว่าคันอันมันหยุดลมมื้อใด คันอากาศร้อนนี่แม่นขายดีพี่น้อง แต่ว่าคันลมนั่นนี่ก็ลูกค้าหายเบิด
บ่ได้ขายเลยเฮาน่ะ เว้านะ ตั้งแต่หนาวมานี่นะ พอปานนั้น
ตั้งแต่หนาวมานี่แบบมื้อละจอกสองจอกบ่แซง
สถิติตกมากเลย
อะโกย
เดี๋ยวเขาอยากลงไปเขาสิหาเมนูเสริมขึ้นมาบัดนี้
แต่ว่าทางหน้ากะยายรุ่นเพิ่นขายปิ้งไก่เด้พี่น้อง ขายทุกมื้อบ่
หยุดอีกแล้ว
หยุดอีกแล้ว
หยุดเมื่อวาน ขายดีแล้วก็เมื่อยแล้วอะ
เบิดได้พี่น้อง บ่แม่นบ่เบิด เพิ่นเอาไปขายแต่ละรอบนะ เบิดคู่มื้อ
เบิดคู่มื้อ
ปิ้งละ 20 25 แล้วก็ 30 พี่น้อง มีสามราคา
เอาจากบัตรค่ะ
สาวทิพย์ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยติ <laughs>
แล้วหา
อ้ายเจ้าไปไสมื้อนี้นะ นอนบ่ทันตื่น โอ้ ผู้บ่าวมันยังแซงนี่บ่ได้เว้ย
แล้วหาบ่
น้องบ่าวดวงพี่น้อง สาวทิพย์ ซื้อบัตรเติมเงิน ซื้อบัตรเติมเงินไปโทรคุยกับผู้บ่าวบ่
บ่ พ่อ
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าซื้อบัตรเติมเงินไปโทรเว้านำผู้บ่าว
บ่แม่น
หนูเป็นนักเรียนค่ะ
<laughs> หั่นแหละพี่น้องจ้า รอลุ้นว่าสาวแสงสิได้ย้ายฮ้านมื้อใด ตอนนี้ก็คร่าวๆ ไว้แล้ว ลงไปหาเกียมอิหยังไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีแต่ว่าเทพื้นแล้วก็มีแต่หามเฮเลย หั่นแหละพี่น้องจ้า มาฮอดนี้ก็สิขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันพี่น้อง จะได้ก็โปรดติดตาม รอลุ้นไปนำกันพี่น้อง ว่าย้ายลงไปพุ้นสิขายดีบ่ สิย้ายมื้อใด ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี